ก็วันนี้ก็จะมาสอนขับรถบิ๊กไบค์หรือรถมีคลัตช์นั่นเองนะครับ เนี่ยเห็นไหมเครื่องมันจะดับนะครับเนี่ยอ่ะดูนะ เห็นไหม อย่างนี้คือผิดนะครับ เวลาเข้าโค้งต้องบอกกันว่า
ก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับรายการ Spiderx วัน นะครับ <laughs> ก็วันนี้ก็ว่าจะมาสอนขับรถบิ๊กไบค์นะครับ หลังจากที่มีคนเข้าไปตามในเฟซนะครับ บอกว่าเออพี่ทำเกี่ยวกับแบบสอนขับรถบิ๊กไบค์หน่อยเออมีอะไรมั่งเอออยากรู้ประมาณนี้ ก็คือรถในวันนี้ที่ใช้สอนนะครับก็จะเป็นเจ้า CBR หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับ <laughs> ก็ตามสเต็ปเดิมของช่องเรา
ก็วันนี้ก็จะมาสอนขับรถบิ๊กไบค์หรือรถมีคลัตช์นั่นเองนะครับ ก็อืมอย่างแรกคือจะอธิบายว่ารถตามชื่อมันก็คือ รถบิ๊กไบค์ก็คือรถคันใหญ่นะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องเอาบิ๊กไบค์มาฝึกขับนะครับ ก็เอาพวก เอ็ม เอ็กซ์ เอารถซีซีต่ำๆก็ได้นะครับ อ่ะ อันดับแรกก็ ฟึบ อ่ะคือรถเสร็จจัดทรงครับ ขาตั้งขึ้นให้เรียบร้อย ขาตั้งเดี๋ยวนี้ผมเห็นถ้าไม่เอาขาตั้งขึ้น บางรุ่นก็อาจสตาร์ทไม่ติดนะครับ ต้องเอาขาตั้งขึ้นตลอดนะครับ เป็นระบบปลอดภัยของมันนะ อ่า แต่ไม่รู้ว่ามีตั้งแต่ตอนไหนนะ โอเค ก็สำหรับคลิปในวันนี้เราจะสอนแค่คร่าวๆพอนะครับ เอาแบบที่ผมรู้พอนะครับ ไม่ได้เอาแบบทฤษฎีอะไรมากมายนะครับ <laughs> เดี๋ยวอธิบายผิดแล้วโดนด่าอีก โอเค ก็เดี๋ยวจะบอกเรื่องเกียร์ก่อนนะครับ เกียร์ก็จะ ตบลงหนึ่งงัดสองสามสี่ห้าหก แล้วเวลาเปลี่ยนเกียร์ทุกครั้งก็คือต้องใช้ คลัตช์ เพราะว่าคันนี้ไม่มี quick shifter นะครับ อ่าแล้วใครคนถามว่า quick shifter คืออะไร quick shifter คือมันจะเป็น เอ่อ เรียกว่าไงวะ ไม่ต้อง ไม่ต้องกำคลัตช์ คือตบเกียร์ได้เลย ฟึบปึ๊บปึ๊บได้เลย อ่ะ อย่างแรก บิดกุญแจ สตาร์ท อ่ะ กำคลัตช์ แล้วก็ค่อยๆปล่อย อ่ะ เห็นไหม แล้วก็เติมคันเร่งหน่อย อ่ะ ให้มันไป อ่ะ อันนี้คือ basic ง่ายๆนะครับ มา มา ขั้นตอนที่สองเราจะมาสอนการเปลี่ยน เปลี่ยนเกียร์นะครับ อ่ะ เหมือนเดิมครับ ตบลงเกียร์หนึ่ง แล้วก็ค่อยๆปล่อย เติมคันเร่งช่วยหน่อย เวลาเปลี่ยนเกียร์ก็กำคลัตช์เหมือนเดิมครับ ทำเหมือนตอนแรก เปลี่ยนเกียร์ อ่ะ อย่างนี้ แล้วก็ไปได้ อ่ะ อ่ะ เวลาถอนเกียร์ลงก็เหมือนเดิมครับ กำคลัตช์เหมือนเดิม อ่ะ อย่างนี้ อ่ะ เบสิกง่ายๆ แล้วก็เวลากลับรถเราต้องดูระยะตีวงให้มันดีๆนะครับ คือ อ่ะ ค่อยๆ โอเคโอเคอย่างต่อไปที่จะบอกก็คือ อ่ะ ถ้าสมมุติเราตบเกียร์ไปแล้วแต่เราแบบ อืมยังไงเนาะพูดจะพูดว่าไงดีว่าแบบปล่อยคลัตช์แบบไม่สมดุลน่ะ นะ อย่างผมบอกคลัตช์ไม่สมดุลอ่ะ เนี่ยเห็นไหมเครื่องมันจะดับนะครับนะ แต่บางคนไม่ต้องตกใจนะครับเราก็หาเกียร์ว่างแล้วก็สตาร์ทหรือไม่ก็อ่ะสมมติอยู่เกียร์หนึ่งใช่ไหมอ่ะเราก็กำคลัตช์แล้วก็สตาร์ทก็ได้ ติดเหมือนกันติดเหมือนกัน โอเค ก็ สมมติเราอยู่เกียร์ว่างอยู่แล้วเราเผลอไปตบเกียร์หนึ่งแบบไม่ได้กำคลัตช์ มันจะเป็นไงอ่ะดูนะ เห็นไหมเครื่องมันจะกระตุกนะครับเพราะเราไม่ได้กำคลัตช์นะครับอ่ะ ก็เหมือนเดิมหาเกียร์ว่างหรือเกียร์หนึ่งกำคลัตช์ก็ได้ อ่ะปิดไฟ <laughs> โอเค ไปฝึกต่อครับก็ ค่อยๆปล่อยคลัตช์นะครับแล้วก็เติมคันเร่งหน่อย เวลาเปลี่ยนเกียร์ก็อ่ะเกียร์สองกำคลัตช์ปล่อย แน่ กำคลัตช์ปล่อย อ่า กำคลัตช์ปล่อยนี่ เวลาจะหยุด <coughs> เวลาจะหยุดรถนะครับก็นี่ ผมจะกำคลัตช์ก็ต่อเมื่อเวลารถเออเหมือนรถมันจะดับนะครับอ่ะกำคลัตช์แล้วก็ตบเกียร์ลง คือเราห้าม ต้องต้องพูดว่าไงดีวะแบบ อืมขี่มาเร็วๆอ่ะอย่ากำคลัตช์เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมสาธิตดูกันบอกไม่ถูกเหมือนกัน แต่กลับรถแป๊บ อ่ะเดี๋ยวสมมุติเราขี่มาอย่างนี้ แล้วเรากำคลัตช์ อย่างนี้คือผิดนะครับ มันจะไม่มีอะไรวะแรงอะไรทักอย่างแรงแรงหน่วงของเครื่องยนต์นะถ้าจำไม่ผิดอ่า ก็คือห้ามทำอย่างนี้คือสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับ โอเค แล้วก็ เราจะไม่เติมคันเร่งเราจะปล่อยคลัตช์อย่างเดียว อ่าลองดู มันทำได้เหมือนกัน เป็นการฝึกอีกแบบหนึ่ง มา ผมยังไม่เติมคันเร่งนะ อันนี้อยู่เกียร์หนึ่งนะครับอ่าค่อยๆปล่อย นะเห็นไหม ผมไม่ได้ปล่อยคลัตช์นะครับนี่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 ไม่ได้ปล่อยคลัตช์นะอ่า อ่าเครื่องมันจะไปเองนะครับ อ่าเห็นไหม แล้วก็อย่างต่อไปอ่ะผมเห็นโค้งหน้านะอันนี้คือโค้ง เวลาเข้าโค้งต้องบอกกันว่าห้ามกำคลัตช์เนี่ยห้ามกำเลย เลี้ยวไปเลย อ่ะ อ่ะโอเค เหมือนเดิมเวลาจะหยุดรถเราก็ ไม่ต้องกำคลัตช์ อ่ะปล่อยไปก่อน พอรู้สึกว่าเครื่องยนต์มันจะดับเราก็ค่อยกำคลัตช์นะครับ อ่ะประมาณนี้โอเคเดี๋ยวผมขี่ให้ดูอีกรอบหนึ่ง เกียร์หนึ่งช่วยเกียร์สองเกียร์สาม เกียร์สี่ เกียร์ห้า เกียร์หก ตอนเกียร์เกียร์ห้าแล้วสี่แล้ว อ่า อ่ากำคลัตช์หยุดอ่าอย่างนี้ประมาณนี้ครับ ผมก็อธิบายไม่ค่อยถูกเหมือนกันนะอ่ะกลับรถก็ต้องดูวงเลี้ยวของตัวเองว่ารถตัวเองอะไรขนาดไหนนะเออประมาณนั้นแหละ อ่า โอเคก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเอ่อการขับรถมีคลัตช์นะครับ ก็ ถ้าเป็นบิ๊กไบค์มันก็ระบบความปลอดภัยมันก็จะสูงๆหน่อยนะครับอ่าเพราะรถมันเครื่องมันแรงอะเนาะอืม <laughs> พี่ดิ๊กน่าเหงา ก็โอเคสำหรับคลิปในนี้ก็มาสอนขับรถมีคลัตช์แบบคร่าวๆนะครับไม่ได้เน้นทฤษฎีมากนะครับก็พูดอะไรที่ผิดๆไปก็ขออภัยด้วยนะครับอ่ะโอเคไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าครับเจอกันครับ